Morning ค่ะ Morning ค่ะทุกคนประเด็นคือตื่นเช้ามากวันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ประมาณตีสองครึ่งนะคะ จะตีสามนะคะ เราจะเตรียมทางเอ่อเตรียมทางวะเราจะเตรียมเดินทางนะคะ ไป buriram กันนะทุกคนก็เลยตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แต่ประเด็นก็คือเราเพิ่ง อาบน้ำไปตอนเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยแบบเออล้างหน้าแล้วก็เริ่มมาแบบลง skin คน skincare กันดีกว่านะคะ กับเช้านี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนติดตามนะคะว่าคลิปนี้ว่าวีจะไปเที่ยวไหนที่ buriram บ้างก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะเป็นทริปที่ตื่นเช้ามากๆเลยนะคะ เป็นการไป buriram เนาะเดินทางก็หลายชั่วโมงอยู่รอบนี้นะคะป๊าป๊าวี่เช่ารถตู้มาแล้วป๊าป๊าขับเองนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปจังหวัด buriram กันค่ะทุกคนกับช่วง Willvy Vlog วันนี้นะคะวีจะไป vlog ที่ไหนบ้าง ก็ฝากติดตามเพื่อนๆทุกคนนะคะ สถานที่แรกที่วี่ไปเลยที่จังหวัด buriram นะคะ นั่นก็คือสวนคุณปู่นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เขียวขจีและอุดมสมบูรณ์มากๆ
Say hi ทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนคุณปู่นั่นเองนะคะ โดยที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่คนมาเยอะมากจะเป็นแบบทุ่งนานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะจ๊ะ
สวนคุณปู่ buriram สวนคุณปู่ร้านกาแฟสดสไตล์ท้องทุ่งเขียวขจี ที่โอบล้อมไปด้วยชุมชน แห่งแรกของจังหวัด buriram สวนคุณปู่ร้านกาแฟสไตล์ธรรมชาติ บนพื้นที่หลายไร่ มีทั้งท้องทุ่งนา สะพานไม้ ทางเดิน สระน้ำ ร้านกาแฟเย็นๆ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ที่ให้ทุกท่านสามารถไปนั่งชิลกันได้
ระวังหล่นน้ำนะ
เมื่อก่อนนั้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นนาทั้งหมด และมีพื้นที่ไว้สำหรับการปลูกผลไม้เท่านั้น แต่หลังจากที่ได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็ได้สร้างจุดเด่นของที่นี่ด้วยมุมถ่ายรูปต่างๆ ทั้งมุมโบราณ มุมชิคเปลตะข่าย มุมนั่งเพลินๆ รวมไปทั้งยังมีพื้นที่ที่มาให้คนมาขายของ ทั้งอาหารพื้นถิ่น อาหารชุมชน เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ที่สำคัญมีสะพานทอดยาวไปด้านใน
ให้ทุกคนมีมุมถ่ายรูปต่างๆมากมาย ที่สำคัญสวนคุณปู่เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เปิดตั้งแต่เช้าไปถึงจนมืดเลย ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนการเดินทางนั้นนะคะ ถ้ามาจากตัวเมืองก็ขับรถมาจากอำเภอนางรอง ถนนเส้นทาง buriram นางรอง พอถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ บ้านหนองเกียมก็ให้กลับรถ และขับต่อมาอีกประมาณ หกร้อย เมตร และเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ก็จะถึงสวนคุณปู่ค่ะทุกคน หลังจากที่เราถ่ายรูปกันอย่างหนำใจแล้วนะคะ เราก็มาอิ่มท้องกันด้วยพิซซ่านะคะ เป็นแบบแผ่นแบบมินิมินิน่ารักน่ารักนะคะ แบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากค่ะทุกคน ที่สำคัญมา buriram แล้วไม่กินลูกชิ้นยืนกินนะคะ ถือว่าผิด ลูกชิ้นทอดอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำพริกเผานะคะทุกคน แต่อันเนี้ย ถูกปากถูกจริตมาก แล้วเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำใส บะหมี่น้ำใส มีก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วแต่คนอยากทานเลย Morning จ้ะ Morning กับ Day ทู เช้าวันที่สองที่จังหวัด buriram ค่ะ วันนี้วีจะพาเพื่อนๆไปไหนนะคะ ก็ติดตามดูกันได้เลยจ้า
Day two จ้า
โดยสถานที่แรกที่วีพาเพื่อนๆทุกคนมาวันนี้นะคะ นั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำค่ะ ปราสาทเมืองต่ำตั้งอยู่บริเวณบ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัด buriram อัตราการเข้าบริการนะคะ ที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ อยู่ที่คนละ ยี่สิบ บาท แต่บัตรรวมก็คือคนละ สามสิบ บาท สามารถไปขึ้นที่พนมรุ้งได้ด้วยนะคะทุกคน
ทุกคนค่ะวันนี้เราก็ถึงที่ปราสาทเมืองต่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาไปดูด้านในกันนะคะทุกคน
ปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าเป็นอย่างสูง ก่อสร้างด้วยวัสดุสามชนิด นั่นก็คืออิฐ ศิลาแลง และหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ กว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ประกอบด้วยอาคารสถาปัตยกรรมต่างๆ ดังนี้ ซุ้มประตูและกำแพงแก้ว บรรณาลัย ปราสาทอิฐห้าพระองค์ ซุ้มประตูและระเบียงคด สระน้ำ ซุ้มประตูและกำแพงแก้ว กำแพงแก้วมีซุ้มประตูหรือโคปุระขนาดใหญ่ ก่อด้วยหินทราย อยู่ในแนวตั้งกับซุ้มประตูระเบียงคดทั้งสี่ด้าน ซุ้มประตูของกำแพงแก้วมีลักษณะแตกต่างกันเล็กน้อย โดยซุ้มประตูทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกจะชักปีกาจากห้องกลางทั้งสองข้าง มีประตูและบันไดขึ้นลง ทั้งห้องกลางและปีกของซุ้มประตูที่ต่อเนื่องออกไป ในขณะที่ซุ้มประตูทางทิศเหนือและทิศใต้ มีการชักปีกาออกไปทั้งสองข้างเช่นเดียวกัน แต่มีประตูและบันไดเป็นทางขึ้นลงเฉพาะห้องกลางเท่านั้น
ซุ้มประตูและระเบียงคด ระเบียงคดเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะเป็นห้องยาวล้อมรอบ กลุ่มปราสาทอิฐและบรรณาลัย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก่อด้วยหินทราย เป็นห้องขนาดกว้างอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ต่อกันโดยรอบ ปูพื้นด้วยศิลาแลง ผนังรอบระเบียงคดทั้งด้านนอกและด้านใน มีช่องหน้าต่างเป็นระยะ ผนังด้านในเป็นหน้าต่างโล่ง ส่วนผนังด้านนอกเป็นรูปกง ทำด้วยหินทรายเรียกว่าลูกมะหวด ช่องละเจ็ดต้น ปราสาทอิฐห้าองค์ ปราสาทอิฐห้าองค์ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน องค์ปราสาทก่อด้วยอิฐเรียงกันเป็นสองแถว แถวหน้าสามองค์ และแถวหลังสององค์ ปราสาทประธานตั้งอยู่ตรงกลางของแถวหน้า ขนาดใหญ่กว่าปราสาทบริวาร คงเหลืออยู่แต่ส่วนฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อเกต ขนาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดคูณเจ็ด เมตร ปราสาทบริวารแถวหน้าอยู่สองข้างของปราสาทประธาน มีขนาดเท่ากันคือกว้างและยาวประมาณ ห้า เมตร เหนือส่วนฐานขึ้นไปเป็นส่วนของเรือนธาตุหรือตัวอาคาร ปราสาทบริวารแถวหลัง ฐานกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่คูณสี่ เมตร ลักษณะเหมือนกับปราสาทบริวารแถวหน้า ทับหลังของปราสาท องค์ทิศใต้สลักเป็นภาพพระวรุณ เทพเจ้าแห่งฝน ลักษณะเสาประดับกรอบประตูของปราสาททั้งห้าหลัง เป็นเสาแปดเหลี่ยมตั้งล้อมรอบถัดด้วยหลังลำต้น และเสามีการสลักเป็นรูปวงแหวน เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ พร้อมลวดลายใบไม้ทรงสามเหลี่ยมขนาดเล็กและลายดอกไม้ สระน้ำ จากกำแพงแก้วมีลานกว้างที่มุมทั้งสี่มีสระน้ำเป็นรูปตัวแอล ที่วางระหว่างสระเป็นทางเดินในแนวตรงกับซุ้มประตูระเบียงคดและซุ้มประตูกำแพงแก้ว สระทั้งสี่กุผนังด้วยศิลาแลงเรียงเป็นขั้นบันไดไปถึงก้นสระ ขอบบนสุดสลักเป็นลำตัวพญานาคด้วยหินทรายทอดยาว ยาวไปตามแนวขอบสระโดยชูคอ แผ่พังพรอยู่ที่มุมสระ พญานาคมีห้าเศียร ไม่มีรัศมีหรือเครื่องประดับ เป็นนาคแบบหัวโล้น และสลักส่วนหางไว้ที่เสาซุ้มประตูลงบันไดท่าน้ำทั้งสองด้าน ที่บริเวณเสาประดับกรอบประตูชั้นในของซุ้มประตูกำแพงแก้ว ด้านทิศตะวันออก มีคำจารึกซึ่งกล่าวว่า สายน้ำเป็นเครื่องรักษาเทวสถาน จึงเชื่อว่าสายน้ำที่กล่าวนั้น หมายความว่าหมายถึงสระน้ำทั้งสี่นั่นเอง
สถานที่ต่อไปที่วี่พาเพื่อนๆทุกคนไปนั้น นั่นก็คือปราสาทพนมรุ้งค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้ง ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัด buriram สร้างขึ้นโดยมีรูปแบบของศิลปะเขมรโบราณที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ความงดงามและความยิ่งใหญ่ของปราสาทแห่งนี้ ปรากฏให้เห็นจากรูปแบบของงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรม ภาพสลัก การเลือกทำเลที่ตั้งบนยอดเขา ซึ่งมีแผนผังตามแนวแกนที่มีองค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างต่างๆ เรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรง พุ่งเข้าหาศูนย์กลาง นั่นก็คือปราสาทประธาน ปราสาทประธาน เป็นสถาปัตยกรรมหลักที่สำคัญที่สุด ตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของลานปราสาทชั้นใน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อเกต ขนาดกว้างอยู่ที่ แปดจุดสองศูนย์ เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตร มีมุกสองชั้นทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ และทิศตะวันตก ส่วนยอดหรือส่วนเรือนยอดทำเป็นชั้นๆ ชั้นเชิญบาทลดหลั่นกัน ขึ้นไปถึงห้าชั้น ส่วนยอดสลักเป็นรูปดอกบัวรอง รบนฤสูรที่สูญหายไปนานแล้ว ที่ชั้นเชิงบาทแต่ละชั้น ประกอบด้วยซุ้มและกลีบขนุนสลัก เป็นรูปเศียรนาค ฤาษี โยคี เทพสตรี และเทพประจำทิศต่างๆ กลีบขนุน ปราสาทที่ประทับประดับตามมุมของแต่ละชั้น จะสลักให้ศอกเอนไปข้างหลัง เป็นเหตุให้ยอดพระปรางมีรูปทรงเป็นพุ่ม ปรางน้อย ตั้งอยู่ใกล้กับปรางประธานด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ สร้างเป็นปรางสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ขนาดอยู่ที่ หกคูณหก เมตร ความสูงปัจจุบันอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตร ไม่มีส่วนยอด เข้าใจว่าเมื่อมีการก่อสร้างในสมัยหลัง ได้รื้อเอาหินส่วนยอดปรางองค์นี้ ซึ่งขณะนั้นอาจจะอยู่ในสภาพที่พังถล่มลงมาบ้างแล้ว ไปใช้ในที่อื่น การนำชิ้นส่วนเก่าไปใช้สร้างอาคารใหม่เช่นนี้ มีให้เห็นอีกหลายแห่ง เป็นต้นว่า เราได้พบชิ้นส่วนของหินทรายที่มีภาพสลักงดงามปูพื้นทางเดินโดยวางคว่ำไว้ และได้พบศิลาจารึกเป็นส่วนประกอบของอาคารเป็นต้น แสดงว่าได้มีการนำชิ้นส่วนของอาคารเดิมที่มีอาจการพังทลายมาใช้ก่อสร้างอาคารหลังใหม่ในสมัยต่อมา อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่มาจังหวัด buriram และไม่ควรพลาดที่จะมาเยี่ยมเยียน เนื่องจากสถาปัตยกรรมมีความเก่าแก่และงดงามเป็นอย่างมาก วิรู้สึกถึงความเป็นมนต์ขลังของศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบของอีสานมากๆ เมื่อทุกคนได้มาสัมผัสกับประสบการณ์แบบนี้วิรู้สึกว่า หาจากที่อื่นไม่ได้เลย Amazing Thailand มากๆ สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง จังหวัด buriram สถานที่ต่อไปที่วิพาเพื่อนๆทุกคนไปนั้นนะคะ นั่นก็คือเขากระโดงฟอเรสต์หรือวนอุทยานเขากระโดงนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกหนึ่งสถานที่นะคะ จะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขากระโดง มันจะเป็นสะพานลาวานะคะ ที่ใช้เชื่อมเข้าไปในแบบภูเขาไฟกระโดงสมัยก่อนเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ
วนอุทยานเขากระโดง ตั้งอยู่ที่บ้านเขากระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง buriram จังหวัด buriram เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ภายในวนอุทยานเขากระโดง จะมีสะพานแขวนลาวา ที่ตั้งอยู่ในภายในวนอุทยานเขากระโดงนั่นเอง ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ได้นะคะ
เลยจากสะพานลาวาขึ้นมานิดนึงนะทุกคนก็ขึ้นมาไหว้พระกันทางด้านบนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างจ้ะ
มาจังหวัด buriram ทั้งทีนะคะ ก็อย่าลืมมาสักการะนะคะ พระพุทธรูปคู่เมืองนะคะ ของจังหวัด buriram นั่นก็คือพระสุภาบพิตรวนอุทยานเขากระโดง เป็นพระพุทธรูปคู่เมือง ภายในเศียรบรรจุพระธาตุประดิษฐานอยู่บนเขากระโดง เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐฉาบปูนขนาดใหญ่ หน้าตักกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตร ฐานยาวอยู่ที่ สิบสี่ เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยผู้ว่าราชการจังหวัด buriram นายสุรวุฒิบุญญานุสาร ในขณะนั้น ร่วมกับพ่อค้าและประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในความคิดและโครงการต่างๆ ของหลวงพ่อบุญมา ปัญญาปโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดเขากระโดง ได้ร่วมกันสร้างขึ้นบริเวณยอดเขากระโดง เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป จากจุดที่ตั้งขององค์พระสามารถมองเห็นทัศนียภาพของตัวเมือง buriram ได้อย่างชัดเจนและสวยงาม หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการจุดธูปนะคะ เผื่อได้เลขเด็ดๆนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะถูกรางวัลกับเขาบ้างนะคะทุกคน นี่จุดอยู่สักพักนึงได้เป็นเลขแปดเจ็ด หนึ่งหรือเปล่า วิจำไม่ได้เหมือนกันนะคะคน รุ้นกันเอาเองเด้อใครถูกก็ถูกนะจ๊ะหลังจากนั้นนะคะ วิก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปกินลูกชิ้นยืนกินเจ้าดังนะคะ ของจังหวัด buriram นั่นก็คือร้านเจ๊พงลูกชิ้นยืนกินนะคะ เป็นต้นตำรับเลยนะคะ น้ำจิ้มเป็นแบบสูตรพริกเผานะคะ ที่น้องริซ่ามากินนะคะ ทุกคน พอถึงนะวีก็ซื้อไปกินที่โรงแรมนะคะใครอยากดูคลิปรีวิวโรงแรมวีมีทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะกับช่วง Willvy รีวิวยังไงก็ฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะกับการรีวิวโรงแรมใน buriram ค่ะ
นี่นะคะทุกคนลูกชิ้นยืนกินนะคะสาอะไรร้านอะไรนะแม่
เจ๊พง
เจ๊พงมีไส้กรอก
ที่ของ ของลิซ่าโดยตรง
นี่ที่ลิซ่ามากินนะทุกคนคือน้ำจิ้มเขามันจะเป็น
แต่เราเนี่ย น้ำพริกเผา
เหมือนน้ำพริกเผาอะดูดิทุกคน
เขาบอก
มันก็จะแห้งๆหน่อย
เขาบอกเขาไปแดกมา เพิ่งมารีวิว
เอาเพิ่งรีวิว
เขากินมาตั้งนานละส่วนลิซ่า
รู้เลยว่าไม่ continue นะคะทุกคนก็คือ วี่จะมาพูดปิดสรุปนะคะกับสถานที่ที่วี่ไปมากับทริปนะคะสามวันสองคืนนะคะที่ buriram นะคะนี่ไปสถานที่แรกเลยก็คือวันแรกไปที่สวนคุณปู่นะคะก็เป็นวิวแบบท้องทุ่งคาเฟ่สไตล์แบบธรรมชาติอยู่แบบทุ่งนาเขียวขจีเนาะวันที่สองก็มีไปปราสาทเมืองต่ำนะคะปราสาทพนมรุ้งแล้วก็มีไปอ่า วนอุทยานหินเขากระโดงนะคะไปสะพานลาวาไปไหว้พระด้วยนะคะก็คือไปหลายที่มากเลยสำหรับทริป buriram ทริปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้วีด้วยเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะบ๊ายบาย มุมกล้องจะแปลกๆนิดนึงนะพอดีว่าเอาขาตั้งกล้องไปทิ้งไปไหนไม่รู้หาขาตั้งกล้องไม่เจอทุกคน เศร้า